ตำนานประเพณีชักพระ แห่งลุ่มน้ำตาปี
คุณกระหายเรื่องราวมหากาพย์ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ใช่ไหม ถ้าใจคุณเรียกร้องความขลัง อำนาจ และศรัทธาอันยิ่งใหญ่ รีบกดไลค์ แชร์ และติดตามเราทันที นี่คือหนทางเดียวที่จะสนับสนุนและเรียกร้องตำนานที่น่าทึ่งยิ่งกว่าเดิม
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนที่ต่อมาจะขนานนามว่า เมืองคนดี ณ ลุ่มแม่น้ำตาปีอันศักดิ์สิทธิ์
ดินแดนนี้ไม่ได้มีเพียงมนุษย์อาศัย หากแต่ผืนน้ำกว้างใหญ่แห่งนี้ เป็นที่สถิตของพญาจันทรภุชงค์นาคราช
พญานาคผู้ยิ่งใหญ่ ผู้คอยพิทักษ์รักษาสมดุลแห่งสายน้ำ และเฝ้าปกป้องพระบรมสารีริกธาตุ ณ วัดพระบรมธาตุไชยา ให้พ้นจากภยันตราย
ในยุคนั้น ดินแดนไชยาถูกปกครองโดยเจ้าเมืองผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง ทรงปกครองไพร่ฟ้าด้วยทศพิธราชธรรม
ในค่ำคืนหนึ่งแห่งวันสิ้นสุดการจำพรรษา หรือวันออกพรรษา ท้องฟ้าเหนือลำน้ำตาปีพลันสว่างไสวราวกับกลางวัน
เจ้าเมืองไชยาผู้กำลังเจริญสมาธิภาวนา ได้บังเกิดนิมิตอันน่าอัศจรรย์
พญาจันทรภุชงค์นาคราช ได้ผุดกายขึ้นจากกลางลำน้ำ เปล่งรัศมีสีทองอร่าม
พญานาคราชได้กล่าวแก่เจ้าเมืองด้วยเสียงอันก้องกังวานว่า ดูก่อน มหาราชา ในรุ่งอรุณแห่งวันนี้
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเสด็จไปโปรดพระพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตลอด 3 เดือน
จะเสด็จกลับคืนสู่โลกมนุษย์ เหล่าทวยเทพและมนุษย์ทั้งปวงจักได้ยลพระบารมีพร้อมกัน
เจ้าเมืองไชยา ทรงตระหนกและปีติยินดีในเวลาเดียวกัน จึงตรัสถามพญานาคราชว่า
ข้าแต่พญานาคราชผู้ทรงฤทธิ์ พวกข้าผู้เป็นมนุษย์เดินดิน จะมีวาสนาใดได้ต้อนรับการเสด็จกลับของพระองค์ผู้ทรงเป็นบรมครู
พญาจันทรภุชงค์นาคราชจึงกล่าวตอบ พระองค์จักเสด็จลงณประตูเมืองสังกัสสนก จุงสร้างบุษบกอันวิจิตรการตา อัญเชิญสัญลักษณ์แห่งพระองค์ คือพระพุทธรูปประดิษฐานไว้
แล้วจงชักลากบุษบกนั้นไปทั่วแผ่นดิน ให้ประหนึ่งว่าท่านทั้งหลายกำลังน้อมรับพระพุทธองค์ด้วยตนเอง
เมื่อสิ้นนิมิต เจ้าเมืองจึงป่าวประกาศให้ไพร่ฟ้าประชาชนรับรู้โดยทั่วกัน ชาวเมืองต่างแซ่ซ้องสาธุการ
ด้วยความเชื่อมั่นในนิมิตศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมโยงระหว่างกษัตริย์และพญานาคผู้คุ้มครองเมือง
เหล่าช่างฝีมือต่างเร่งรังสรรค์เรือพระ หรือบุษบกที่วิจิตรงดงามที่สุด
บ้างก็แกะสลักเป็นรูปพญานาคราชที่หัวเรือ เพื่อเป็นการบูชาคุณแด่พญาจันทรภุชงค์นาคราช ผู้แจ้งข่าวมหามงคลนี้
ครั้นเมื่อถึงรุ่งเช้าวันแรม1ค่ำเดือน 11 ชาวเมืองทั้งปวงจึงพร้อมใจกันชักลากเรือพระไปตามถนนหนทาง เพื่อให้ผู้คนได้สักการะบูชา
ตำนานกล่าวสืบต่อกันมาว่า ในการลากพระครั้งแรกนั้น เมื่อเรือพระถูกลากมาถึงริมฝั่งแม่น้ำตาปี ณ ท่าทอง บริเวณอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีในปัจจุบัน
พญาจันทรภุชงค์นาคราช ก็ได้บันดาลให้กระแสน้ำหนุนสูงเป็นพิเศษ และราบเรียบอย่างน่าอัศจรรย์
ประหนึ่งว่าพญานาคราชได้ใช้ลำตัวของท่านหนุนนำเรือพระให้ล่องไปตามลำน้ำ
เพื่อให้ชาวบ้านที่อยู่ริมสองฝั่งคลองได้ร่วมอนุโมทนาโดยทั่วกัน
เหตุการณ์อัศจรรย์นี้จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของประเพณีชักพระ ทั้งทางบกและทางน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคใต้
เป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธาที่ผูกพันชาวสุราษฎร์ธานีเข้ากับสายน้ำตาปี
องค์พระบรมธาตุไชยา และความเชื่ออันลึกซึ้งในพุทธศาสนาสืบมาตราบจนทุกวันนี้
เพื่อแสดงความเคารพต่อพญาจันทรภุชงค์นาคราช ผู้พิทักษ์และศรัทธาอันแรงกล้าของชาวลุ่มน้ำตาปี คุณต้องพิสูจน์ศรัทธาของคุณ กดไลค์ แชร์ และติดตามตอนนี้ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการสืบสานตำนานอันศักดิ์สิทธิ์นี้ให้คงอยู่ตลอดไป